สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำหน้าโต๊ะกันบ้างนะครับหน้าโต๊ะเนี่ยผมมีทั้งครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับโต๊ะวันนี้หรือว่าจะทำการใช้ซอยโค้งใช้เราเตอร์ trimmer ได้หมดนะครับหรือว่าวันนี้เอา jig ตัวนี้มาโชว์กันด้วยก็คือเป็น jig ทำวงรีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับอันนี้ผมก็ทำเฟรมแล้วนะอันนี้มียันขากลางด้วยนะครับจะได้นั่งน้ำหนักรับได้แต่ถ้าทำสั้นๆก็ไม่ต้องก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ละเสร็จแล้วทีนี้พื้นบนท่านจะทำยาวเลยก็ได้ครับสมมติท่านมีไม้แผ่นนะฮะเมื่อวานผมตัดเป็นไม้แผ่นเนี่ยจะวางยาวเลยก็ได้นะครับเนี่ยฮะแล้วแต่ท่านเลยจะเป็นเมตร20หรือว่ายาวเมตร80อะไรก็ได้หมดนะครับยาวเนี่ยแต่ว่า ถ้าท่านจะทำเป็นช่วงก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นช่วง อันนี้ก็ทำเป็นช่วง2ช่วงก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมตัดตัว ไม้แผ่นด้วยแท็กซอเนี่ยมันจะง่ายเราจะตัดว่าเสร็จแล้วจะตีเป็นครึ่งวงกลมก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะตีครึ่งวงกลมนะครับ วันนี้แล้วก็จะเอาจิกที่ทำลักษณะวงรีก็ได้วงกลมก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ขออนุญาตขายของเนี่ย 1,000 บาทนะครับตีร่อง แล้วเดี๋ยวใส่สไลด์ได้ก็คือทำเป็นวงรีก็ได้นะแล้วก็วงกลมก็ได้แต่เดี๋ยววันนี้เอาตัวนี้อย่างเดียวก็ได้แล้วก็มาตีครึ่งวงกลมกันครับ ครับสำหรับตัวจิกตัวนี้นะครับตัวที่ผมตีไปตัวนี้ก็คือสามารถตีเป็นวงรีได้อันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ใช้ไม้อัดแล้ว MDF แปะบางทีมันมีความบวมได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้อัดเบิร์ดเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็เพิ่มคุณภาพตัวนี้ก็สอดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็ดูจากเมืองนอกเข้ามานะครับแต่ว่ามันถ้าฝืดนะครับก็แนะนำเป็นใช้ตัว น้ำมัน ฉีดสักหน่อยนะครับตัว อันนี้เป็นพวกโซเนกอะไรก็ได้ครับฉีดเข้าไปมันก็จะช่วยความลื่นเนี่ยฮะอะไรจะลื่นแล้วนะครับ สำหรับแกนเหล็กเนี่ยผมก็ให้ไป2อันเลยนะครับยาวประมาณฟุตหนึ่งโดยประมาณนะครับ29 เซนแล้วก็มีหัวน็อตสำหรับใส่ยึดกับ trimmer แล้วก็ตัวนี้มีตัวหนอนให้ก็ต่อได้นะครับต่อให้ยาวได้นะครับตัวนี้สำหรับเพจเนี่ยจะใช้กับเราเตอร์ก็ได้นะตัวนี้เป็นของ Makita นะครับ4รูนอกแต่ถ้าเป็น trimmer นะครับ4รูในจะเจมาหรือว่า Makita Magtech นะครับก็จะได้เหมือนกันอันนี้วันนี้ผมจะติดกับ trimmer นะครับ ผมก็จะให้น็อตไปด้วยนะครับสำหรับยึด trimmer หรือว่าเราเตอร์เนี่ยนะครับ ส่วนดอกนะครับท่านจะเอาดอกกัดตรงคาบ่ายทั้งแท่งเลยก็ได้นะครับตรงนี้20มิลก็ได้อยู่หรือว่าจะเอาเป็นดอกลักษณะ สองหุ่นเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับนี่150 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปั่นวงรีกันดูนะครับ ครับก็ใช้จิ๊กวงรีอย่างเงี้ยปั่นวงรีเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำเป็นขาพนังกันนะครับอันนี้ให้เห็นว่าสามารถทำวงรีได้นะครับ ครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็เอาตัวนี้ผมทำ center ไว้แล้วนะครับล็อก ถ้าท่านจะยึด2ตัวก็ได้นะครับแต่อันนี้ยึดตัวเดียวผมว่าเอาก็เอาอยู่นะครับ ครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ตัวหมุนเนี่ยก็จะง่ายได้แล้วนะครับนะฮะหมุนเข้าไปเนี่ยเราล็อกมันก็เหมือนวงเวียนแล้วเนี่ยหมุนไปนะครับอันนี้คือวงกลมนะครับจะกลมก็ได้หรือจะเอาครึ่งวงกลมได้หมดนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็ลองกัดไปก่อนนะครับ เนี่ยแหละครับก็จะกัดไปแต่เมื่อกี้ถ้ากัดสวนดีกว่าครับเมื่อกี้กัดย้อนแล้วมันจะดูดวิ่งเข้ามานะครับ เนี่ยครับสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังเนี่ยผมก็มีเหมือนกันพลาดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตอนลืมล็อกตัวนี้ครับเมื่อกี้ดันไปวิ่งเข้าไปนะครับเนี่ยกินนิดนึงครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเนี่ยฮะ ขึ้นมา เดี๋ยวลบมุมโค้งอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ครับบางทีก็มีอารมณ์ต้องมาใส่เก็บเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มีปากกาแล้วก็บีบครับนะครับ ใส่เก็บบางทีมันเหลื่อมกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนกันก็เก็บ ครับสมมุติว่าท่านทำหลายๆแผ่นเนี่ยบางทีก็ทำจิ๊กก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ เหมือนซอยโค้งครับวาดลงไปอย่างเงี้ยนะฮะ สมมติทำหลายแผ่นแล้วก็ทำแผ่นนี้สมมติเป็นจิ๊กขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ท่านก็วาดลงไปเลยก็ได้แล้วก็เอาไปซอยโค้งก่อนก็ได้บางทีซอยโค้งมันจะเร็วเลื่อยสายพานนะครับ นะฮะท่านก็วาดมาสมมุติทำหลายๆแผ่นนะครับเป็น10 10 30 20แผ่นเนี้ย ท่านก็วาดอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปซอยโค้งด้วยเครื่องเลื่อยสายพานแช่งๆๆแล้วก็ใช้จิ๊กตีเก็บก็ได้นะครับครับอันนี้เลื่อยสายพาน band saw สูงสุดได้3นิ้วนะครับตัวนี้มันเป็นตัวเล็กๆนะครับแต่ก็สะดวกดีแต่ดีกว่าจิ๊กซอว์เยอะเลยนะครับ อย่างกรณีนี้เดี๋ยวผมตั้งอยู่บนเครื่อง แท่นวางอเนกประสงค์เนี่ย 2,000 ปลายๆครับ 2,900 อย่างนี้เราก็มากินอย่างนี้ก็ได้ครับเผื่อท่าน อยากจะลองดูวิธีการนี้บ้าง นะฮะบางทีท่านอาจจะทำมือก็ได้แล้วก็ค่อยๆซอยไปเรื่อยๆ สะดวกดีเหมือนกันนะ ดูปลอดภัยดีแต่ถ้าจิ๊กซอว์ นานกว่าจะได้ครับอย่างเงี้ยเร็วกว่า band saw นะ หรือบางทีท่านอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่มี trimmer ใช้ band saw ช่วยไปเรื่อยๆครับเนี่ยฮะ กินไปเรื่อยๆครับ ทำ band saw ใจเย็นๆนะครับ เนี่ยได้ไปแล้วส่วนหนึ่งฮะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไป นะฮะ เผลอๆถ้าท่านพอใจแค่นี้ก็จบเลยได้นะครับขัดเอาเนี่ยก็ได้ครับมันก็งานเนี้ยบระดับหนึ่งเลยนะครับใช้ band saw นะครับ ครับผมพอเราได้ ซอยโค้งมาจาก band saw เราเผื่อขนาดมาแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็อาจจะมีจิ๊กของเรานะครับซึ่งเป็นจิ๊กที่เราทำต้นฉบับตัวแรกเลยนะครับมาวางข้างล่างแล้วเราก็ใช้ดอกกัดตรงปลายลูกปืนเนี่ยนะครับชนไปกับจิ๊กของเรา ตรงนี้เนี่ยเน็ตจำนวนมากนะครับทำเร็วแล้วก็ถ้าจะให้ได้กำลังจริงๆแนะนำเป็นเราเตอร์ดีกว่าครับเป็นกัดได้มีกำลังกว่าแต่ trimmer เนี่ยวันนี้ผมก็กัดนะครับแต่ว่าในคลิปจะกัดหลายครั้งหน่อยนะครับเพราะว่ามันทีตัว trimmer มันจะตัวเล็กนะครับแต่ถ้าใช้เราเตอร์เนี่ยมันก็จะตัวใหญ่และกำลังเยอะกว่ามันจะตีได้หนักและเร็วนะครับใช้ดอกกัดตรงปลายลูกปืนแบบนี้เลยนะครับ ครับถ้าเราจะอย่างนี้ก็ได้ครับลบโค้งแต่เดี๋ยวผมจะตัวนี้เป็นสันเดี๋ยวลบโค้งซะอีกหน่อยหนึ่งนะครับใช้ดอกกัดตรงปลายลูกปืนมี R อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เจ๋งดีนะมือจับได้ด้วยเมื่อกี้นี้หรือว่าจะเป็นแป้นจับอย่างนี้นะครับ สวมเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เอาละครับอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราไปยึดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ทำเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำเพื่อการจำหน่ายหรือว่าเป็น ทำเป็น ธุรกิจหรืออะไรนะครับอันนี้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะเป็น DIY นะครับ ครับผมก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม